ครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปีศาจหมูออนทัวร์ครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเรา ตื่นตั้งแต่เช้ามาอากาศดีมากครับอยู่ริมโขง กับจังหวัดมุกดาหาร <coughs> ก็สืบเนื่องตั้งแต่เมื่อคืน เขาว่าไดอะฮะ สืบเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเราจอดนอนที่นี่ ครับ ก็เมื่อคืนทุลักทุเลหน่อยครับประสบปัญหาครับรถ ถุงลมด้านหลังไม่ยกนะครับ ก็มันก็จะเป็นการเหมือนกับว่าตัวรถนะถูกวางไว้บนคานเหล็ก แข็งๆครับ ไม่ได้มีความนุ่มนวลครับ เช้านี้เรา โหลดน้ำใส่นะครับแล้วก็ เดนน้ำที่เป็นน้ำอาบนะครับออก ออกตรงนี้นะ แต่ว่าส้วมเนี่ยเราไม่ได้เดนนะครับ เราจะไปปล่อยออกริมน้ำโขงเนี่ยไม่ได้นะครับ ที่เราปล่อยลงเมื่อคู่นี้จะเป็น เนี่ย เป็นแค่น้ำอาบนะครับน้ำจากการอาบน้ำนะ แต่ว่าท่อส้วมนี่เราไม่ได้เทครับ เมื่อคืนช่างมาตอนประมาณห้าตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับแล้วก็เสร็จประมาณ ห้าทุ่มครับ ก็เป็นการแก้ไขคร่าวๆก็คือเติมลมเข้าไปในถุงลมครับ ช่างเขาบอกประมาณว่า ให้ซอฟต์แวร์สั่งงาน แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ตอบสนองครับต้องเอาเข้าเช็คที่ศูนย์ครับ แล้วก็มีต้องมีการอาจจะต้องมีการสั่งอะไร รออะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยนะครับของเรา จำเป็นต้องยกเลิกภารกิจครับที่จะข้ามแดน ทั้งหมดเลยครับ เพราะว่า รถถ้าเกิดไปประสบปัญหาที่ต่างแดนเนี่ย ก็จะลำบากนะครับ อืม ก็ยกเลิกภารกิจนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ครับเราจะเดินทางกลับกรุงเทพ ครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นมาก ริมน้ำโขงสองวันมานี้นี่ เราไม่ได้ แทบไม่ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์เลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์
เดี๋ยวนะอยู่รีพอร์ต
นี่พี่ต้อมจะเอาโดรนขึ้นบินแล้ว สำรวจริมแม่น้ำโขง
ลงแรง
แล้วก็เอาเอาไปฝั่งโน้นหน่อยนะ <laughs>
จะถ่ายกลับเข้ามาเห็นรถในวัด การอย่าเพิ่งตกนะมันที่ตัวเลยเนี่ย ไปเครื่องเนี้ย อ๋อ
ดูนะครับสถานการณ์ลมแรงอย่างนี้ขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นไปแล้วครับ นี่คือลมแรงมากนะครับ ขนาดรองเท้ายังปลิวฮะ โอ้ย โอ้ย
นั่นน่ะตัวบนนั่นน่ะกลัวนะ
สู้ลมเหรอสู้ลมเหรอ
กลัวไอ้ตัวบนนั่นอย่างเดียวนะ
สู้ลมเหรอ
นกเลย
เหี่ยวฮะแม่งแดด
โอ้ยเสียบแรงแบบสะใจดิ
เนี่ย
Safety Notification แจ้ง ครับเย็นวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ กับกอง caravan ของเรานะครับ นี่พี่ยักษ์ก็ ไปอาบน้ำมาแล้ว อาศัยห้องน้ำวัดนะครับพี่ยักษ์ อ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปอาบเหมือนกัน อ่า เรายังอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารครับ วัดศรีมงคลเหนือเช่นเคย
เอาใหม่
ครับ
ต้องไอ
ที่เดิม
ไอเอสโอเยอะๆแล้ว
เอาใหม่ใหม่
มันมืดมาก
อืม
มันต้องใช้ไอโอเยอะๆ
มาได้ไหม
กำลังถ่ายทำมิวสิกอยู่นะครับ
วัยรุ่น ของเรา
โอ้โห เก่งมากเจ้าพ่อ
สุดยอด <laughs> เออ
เจ้าพ่อ
ตอนนี้เราอยู่ ปักหลักกันอยู่ที่เดิมครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปที่อุบลกัน ครับผม อ่ามื้อนี้ มื้อนี้ ท่าน เชฟของเรานะครับก็ จัดเมนู ของภาคอีสานให้นะครับ ก็คือ ส้มตำนั่นเอง อืม
ตัดไหมตัดไม่ก่อน
เราไปถาม เชฟกัน วันนี้เชฟ เชฟทำอะไรให้เรากิน ลมแรงจนประตูปิดนะครับนี่ ท่านเชฟ ทำอะไรเชฟวันนี้
นี้บาย
เฮ้ย
นี้จะไปเที่ยว
เฮ้ย
จะไปเที่ยวกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เออ
จะไปเที่ยวงานกาชาด
ไม่มีเงินซื้อกินแล้ววันนี้ต้องพึ่งเชฟแล้ว พากันไปเดินกินกาแฟหมดไปสี่ห้าร้อยอ่ะเนี่ย สองหมื่นหาคิดเป็นเงินไทย ห้าสิบบาทแม่นบ่
มึงก็เอา
เออ
ห้าร้อยหารสิ
ไอ
ห้าห้ายี่ห้า
ไอสองหมื่นเนี่ย
ห้าสิบ
อ่า นั่นละ
ห้าห้ายี่ห้า
นั่นละ <laughs> เมนูหยังเมนูหยัง ส้มตำ
ส้มตำ เด็กกินกันก็จะเป็นตอนได้มีไข่พะโล้
อ่า
แกงส้มมีปลาทูทอด
อืม
อะไร ตอนเที่ยงกินครับ
ไม่ได้กินเลย
แกงส้มกับปลาทูทอดแล้วก็ ไข่พะโล้
เออ นั่นล่ะ
เราต้องส่งหน้าเด็ก
ครับเมนูวันนี้ก็ตาม โอ้ยที่เชฟบอก อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ก็อากาศ โหลม อย่างนี้มาทั้งวี่ทั้งวันนะตั้งแต่เมื่อวานนะ เรียกว่าลมกันโชกเลยไม่ใช่ลม ลมหนาวลมเย็นธรรมดานะ โอเคเดี๋ยวเรา จะไป อาบน้ำอาบท่ากันก่อน ก่อนที่จะค่ำมืด นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวมาเจอกันช่วงอ่ะค่ำ